เอาละครับ วิรัชแกนนำสี่ชอก็มีวันนี้ วันนี้มีอะไรทำไมจึงมีวันนี้
ทำไมคะ
วิบากกรรม
อืม
พระท่านว่าวิบากกรรม
ค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่สี่ชอแล้วเนาะ
การกระทำแต่หนหลังโอเคเอากันอย่างนี้ครับเมื่อวานอัยการยื่นฟ้อง87ผู้ต้องหาในคดีทุจริตสนามฟุตซอล
อืม ค่ะ 4,459 ล้าน
ยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ
ที่ต้องไปฟ้องที่ศาลนี้ก็เพราะว่าใน87ผู้ต้องหาคดีทุจริตฟุตซอลนั้น มีทั้งนักการเมืองและข้าราชการ
ค่ะ
เอกชนก็ถูกฟ้องด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เอกชนก็ถูกฟ้องด้วยนะ
ใช่ค่ะ
สมรู้ร่วมคิด
อืม
ประมาณนั้น ทีนี้ไปดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งใน87ผู้ต้องหาที่ยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาไปเมื่อวานนั้นนะครับ
อืม
ถ้าแยกเป็นกลุ่มๆนะ
เออเป็นนักการเมืองกี่คนหลายคนอยากรู้แค่นี้แหละ
6 คน
เออเขาอยากรู้แค่นี้มีนักการเมืองกี่คนอืม
6คน ไปดูรายชื่อ6นักการเมืองคดีฟุตซอลสักนิดสิครับ
นี่เลย6รายชื่อดังต่อไปนี้ชื่อแรกเลยคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ตามมาด้วยคุณทัศนียารัตนเศรษฐ์และคุณทัศนาพรเกตเมธีการุณคุณสำริดปลั่งกลางคุณกุลธิดาวีรตานนท์และคุณประพัฒน์ลิมานันท์
ใน6นักการเมือง ที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็คือ3คน
ค่ะ
3คนแรกวิรัชทัศนียาทัศนาพร
ค่ะ
เอาละครับ
อืม
ทำไม ผมจึงบอกว่า3ชื่อนี้เป็นไฮไลท์ของเรื่องทั้งหมด
ทั้งหมดทำไมคะ
และเป็นประเด็นที่เราตั้งใจจะนำเสนอภายใต้พาดหัวข่าววิรัชสี่ชอก็มีวันนี้
ค่ะ
ไปดู ตารางที่2
อ่ะ
ไปดูตารางที่2
แล้วจะเข้าใจยิ่งขึ้น
แล้วจะเข้าใจ
ใช่แล้ว
ไปดูครอบครัวของคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ไหม
เป็นครอบครัวการเมืองจริงๆอืม
ปัจจุบันนะในสาแหรกสายตรงของคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์
อืม
มีสสอยู่5คนด้วยกัน
ใช่
คือบ้านคุณวิรัชนะวันนี้
เป็นสส5 คน
สส5คนด้วยกันคนแรกคุณวิรัชเป็นสสปฏิริสของพลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ
อันนี้พ่อ
คุณพ่อค่ะ
ทัศยารัตนเศรษฐ์อันนี้แม่
เป็นสสโคราชเขต7พลังประชารัฐ
ทัศนาพรเกตเมธีการุณเป็นสสโคราชเขต
เขต8พลังประชารัฐค่ะเป็นคุณน้าค่ะ
เป็นคุณน้า
ค่ะ
พูดกันแบบเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นน้องเมียของคุณวิรัช
ค่ะ
ดังนั้นก็เป็นคุณน้าของลูกๆของคุณวิรัช
ใช่ค่ะอืม
ลูกๆของคุณวิรัชที่ได้เป็นสสมีอีก2คนครับ
คุณทวิรัตน์รัตนเศรษฐ์เป็นสสโคราชเขต4พลังประชารัฐนะคะนี่เป็นลูกของคุณพ่อวิรัตค่ะและคุณอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์สสโคราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะเป็นสสเขต6พลังประชารัฐก็เป็นคุณลูกของคุณวิรัตค่ะ
สรุปนะ ครอบครัวนี้ พ่อวิรัชแม่ทัศยานาทัศนาพร
และลูกอีก2
ลูกอีกสองทวิรัตน์อธิรัตน์
เป็นสส
ถูกฟ้องในคดีทุจริตฟุตซอล <laughs> สุดยอดไหม
รวมไป3
วันที่ 20 ธันวาคม
ใช่ค่ะ
ศาลฎีกานัดฟังคำสั่ง
ใช่วันนั้นอาจจะรู้
สองคำสั่งด้วยกัน
ใช่ค่ะ
คำสั่งที่ 1 มันเป็นขั้นตอนนะ
ค่ะ
คำสั่งที่ 1นัดให้ไปฟังว่า
จะประทับรับฟ้องไหมใช่ไหม
จะประทับรับฟ้องหรือไม่คือขั้นตอนเนี่ยอัยการก็ไปยื่นคำฟ้อง
ตอนนี้เหมือนรับไว้ก่อนใช่ไหมขั้นตอนเมื่อวาน ใช่ค่ะ
ในทางสารบัญก็
รับไว้ก่อน
รับไว้ก่อน
ใช่ค่ะแล้วต้องไปดู
แต่ไม่ได้แปลว่าจะรับไว้พิจารณา
ค่ะ
เป็นสองขั้นตอน
รับไว้ก่อนแต่ไม่ได้รับไว้พิจารณาค่ะ
รับเอกสารไว้แต่จะรับไว้พิจารณาหรือไม่อีกขั้นตอนหนึ่ง
ต้องรอว่าวันนั้นมีการประทับรับฟ้องหรือเปล่าจุดชี้ขาด
เมื่อรับเรื่องเข้ามา
ค่ะ
ศาลฎีกาก็จะต้องส่งเรื่องเข้าที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
ศาลฎีกาเพื่อแต่งตั้ง
ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาก็จะต้องแต่งตั้งองค์คณะ9 ท่านด้วยกัน
ประจำคดีใช่องค์คณะประจำคดี
มารับผิดชอบคดีนี้
แล้วมาดูว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่
องค์คณะทั้ง9ท่านนี่แหละจะเป็นคนวินิจฉัยและจะมีคำสั่งในวันที่ 20 ธันวาคมว่า
จะ
1 จะประทับรับฟ้องหรือไม่
และ2
ถ้า
ถ้าประทับรับฟ้องถ้านะถ้า
ประทับรับฟ้องก็ตามมาสู่คำสั่งที่2ก็คือ
จะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ให้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนกรณีเจ๊เอ๋หรือไม่
คุณเอ๋ปารีณาไกรคุป
ถูกไหมก็ต้องรอวันนั้น
คดีจริยธรรมก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่ในทางการเมืองสถานการณ์มันถลำถึงขนาดนี้ก็ต้องบอกว่า คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ กับครอบครัวเนี่ยตก ที่นั่งลำบากแล้วล่ะ
ค่ะ
มีความน่าจะเป็นเมื่อประทับรับฟ้อง ความน่าจะเป็นก็คือ
หยุด
สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หมายความว่า5 สสสาแหรกของคุณวิรัชก็จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป3ก็จะเหลือแค่ 2ทวิรัตน์อธิรัตน์
ค่ะ ลู กใช่
โอเคสิ่งที่ตามมา
ค่ะคืออะไรคะ
คุณวิรัชเป็นแกนนำ4 ช คุณวิรัชเป็น playmaker พลังประชารัฐ
ใช่
คุณวิรัชเป็นประธานวิปรัฐบาลคุณวิรัช
ประธานวิป ใช่ค่ะ
มีบทบาทที่สูงยิ่ง
ในพรรคพลังประชารัฐ
ไล่เลี่ย กับผู้กองธรรมนัส เมื่อ playmaker ประจำพรรค เผชิญวิบากกรรมอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนที่สุดสูญญากาศ ใครจะเข้ามาทำหน้าที่แทนคุณวิรัช
ค่ะ
บทบาทคุณวิรัชในช่วงที่ผ่านมาคือกลุ่มเสี่ยงสสทั้งหมด ใครจะเข้ามา take action บทบาทนี้แทน
ค่ะ
ยังเป็นสายของสี่ชอสายของผู้กองธรรมนัส หรือจะมาจาก สายลุงตู่
อืม
<laughs> ผมไม่ทราบผมไม่ทราบ
ต้องรอดูนะ ต้องรอดู
ผมไม่ทราบ
อืม
ขณะเดียวกันนะ คุณอธิรัตน์ลูกชายคนเล็ก
ค่ะ
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ใช่ค่ะปัจจุบัน
ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณน้า เผชิญกับวิบากกรรมเสียขนาดนั้นนะ สถานะทางการเมืองของคุณอธิรัตน์คุณคิดว่ามั่นคงไหมอะ
เออก็สั่นคลอนแหละ
สั่นคลอน
เออ
สั่นคลอน
ค่ะ
สั่นคลอน
อืมแบ็คมันไม่มั่นคงก็สั่นคลอนเลยค่ะอืม
ย้ำนะครับวันที่ 20 ธันวา
ปลายปี
แต่จากวันนี้ไปถึง 20 ธันวามันก็เกิดสุญญากาศทางการเมืองเล็กๆสำหรับครอบครัวของคุณวิรัชแล้วล่ะ
ค่ะ
นะ
อืม
เราสนทนากันอยู่ตรงนี้สสพลังประชารัฐเขาประชุมกันอยู่ที่สภา
ใช่แล้ววันนี้เขามีการนัดประชุมกันแต่เช้าเลย 8:30
ตั้งแต่ 8:30 น.
ใช่ค่ะนัดประชุมแต่เช้าเลยวันนี้ที่รัฐสภาชั้น 6 ค่ะ
เป็นการประชุมสสพลังประชารัฐ นัดแรกหลังเขาหักกัน
หลังปลด2รมช.และเลขาธิการพรรคที่เข้าร่วมประชุมก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
น่าสนใจนะ
นักข่าวจับตามอง
ย้ำอีกครั้งนะ เขาปลดคุณสมศักดิ์เทพสุทินแล้วเขาก็ตั้งบิ๊กน้อยเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรค
มีผลแล้ว
จะตามมาด้วยการเปลี่ยนตัวผอ.พรรคหรือไม่
ซึ่งคุณสันติพร้อมพัฒน์
เอาสันติพร้อมพัฒน์ออกเอาใครเข้ามาแทน อาจารย์แหม่มเหพรรคขอลาออกไม่ให้ลาออก ผู้กองธรรมนัสเลขาพรรคขอลาออกไม่ให้ลาออก
ขอให้ขับออกก็ไม่ขับออก
แล้วไงต่อ
ค่ะ
ไม่อยากคิดไม่จบหรอกยังไม่สะเด็ดน้ำสถานการณ์ยังไม่สะเด็ดน้ำ
เป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐที่เราต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ
เพราะเป็นพรรคหลักของรัฐบาล
แน่นอนค่ะสำคัญมากค่ะต้องติดตามตอนต่อไป